สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ เป็นบันทึกเกมนะครับ แข่งขันนะครับ รอบ 32 คนกับท่านสันตินะครับ เป็นเกมที่ 2 นะครับ ของบูรพาพยัคฆ์ชิงลอตเตอรี่ของท่านประธานซีนะครับ ซุ้มสวนป้านีนะครับ ชลบุรีนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาได้ไม้โยงซ้ายครับปะทะกับเบี้ยคู่กลางของท่านสันติหมากสีดำนะครับ รอบนี้แผ่นที่ 2 ไก่เก้าฟ้าเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ ก็เปิดเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ ตี3ขึ้นไปครับนะครับคู่ต่อสู้ยิงเบี้ยสกัดริมนะครับ ยิงเบี้ยสกัดริมก็แทงขึ้นไปครับ เราจะเอาเปรียบนอกในเหมือนเดิมครับคู่ต่อสู้กินตัดเข้ามา ออกมาก่อนนะครับ จังหวะนี้เราไม่กินเบี้ยตัวที่กินเข้ามานะครับ เราจะกินส่วนเข้าไปหาเม็ดครับนะครับ ทำให้เม็ดของสีดำมีปัญหาก็กินขึ้นมาครับ เราก็ค่อยกินเบี้ยครับเรียบๆนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงครับ เสริมโคนขึ้นมาครับ จังหวะนี้เราต่อยเม็ดครับ ต่อยเม็ดอีกหนึ่งทีนะครับ เม็ดจะอยู่หรือจะไปจรลีหนีกลับไปแล้วนะครับ เราก็เสริมตัวหมากขึ้นไปครับ เสริมโคนขึ้นไป โคนตำแหน่งของม้าซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้ โยกโคนมาในตำแหน่งนี้ก็น่าจะต้องเอาครับ เอาเม็ดเอาโคนพระพูดผิดพูดถูกนะครับกับผมรับชมด้วยความบันเทิงครับ เอาโคนขึ้นไปรับนะครับคู่ต่อสู้หมุนมานะครับ ก็จะยกขึ้นมาจับเบี้ยเราใช่ไหมครับ จังหวะนี้ก็แทงเบี้ยไล่โคนไปก่อน จะเอาเบี้ยกินกับเราไหมก็แลกกันไปเลยนะครับคู่ต่อสู้ไม่แลกด้วยครับ คู่ต่อสู้ไม่กินก็ถอยโคนกลับไป เราก็เสริมตัวมาขึ้นไป ดันโคนขึ้นไป ครับ ทำให้ม้าของสีดำ ขยายตัวไม่ได้ครับ ก็เลยกลับมาที่เดิมครับ กลับมาอยู่ในตำแหน่งม้าเทียมแล้วก็เสริมเม็ดขึ้นไปนะครับ ก็ตัวใหญ่ของเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขุนมาแบบนี้นะครับ โอ้โห เป็นล่อเป้านะครับ ขุนดำล่อเป้านะครับ เราก็เสริมขุนไปก่อนครับนะครับคู่ต่อสู้เอาเรือมากด เราจะกดด้วยไหม หรือว่าจะลุยเลยนะครับ หมุนม้าก่อนดีกว่าครับ จะตั้งทรงขึ้นมาอยู่ในม้ามังกรนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจเลือกที่จะโจมตีก่อนครับ กินตัดเข้ามาแล้วก็ดันโคนกินขึ้นไปนะครับ กินมากินกลับไม่โกงครับโอ้โหโยนเม็ด แต้มนี้ มีอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าเราคนกิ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 นเขาเปิดลุกได้นะครับ ถ้าเราเอาเบี้ยกินนะ เขาเอาม้ากินเบี้ยเปิดลุกก็ม้าก็เป็นเม็ดแลกเบี้ยนะครับ ขยับขุนไปทางด้านปีกซ้ายครับ ไม่มีปัญหาครับ ตัดสินใจกินได้เลยนะครับ คู่ต่อสู้ยกม้าโอ้โหมาแบบนี้ ทำไมไม่กินนะ ครับ ขยับขุนมาครับทางด้านปีกซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้พยายามที่จะระเบิดเบี้ยขึ้นมาครับโจมตีหน้าขุนของเรานะครับ เราไม่สนครับยกม้าขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของม้ามังกรนะครับสองตัวสูงทั้งคู่นะครับ เรือประกบกันอีกแล้วนะครับ เรือนกกระจิบก็มานะครับ ในตำแหน่งนี้เราไม่สนครับนะครับ เม็ดต่อยม้าไปก่อนครับนะครับ ถ้าม้าหนีนะครับ ม้าต้องจระลีหนีแน่นอนครับเราก็จะดันเบี้ยขึ้นไปนะครับค้ำสร้างบ้านให้เรานะครับแล้วก็ทำให้โคนของสีดำนะครับ ขยายตัวได้ลำบากนะครับคู่ต่อสู้ก็เลยเปิดเบี้ยริมมา แบบนี้ก็ดันเบี้ยค้ำไว้ก่อนครับนะครับ ม้าโคนของสีดำเริ่มติดนะครับเดินไม่ได้นะครับ คู่ต่อสู้ก็ปิดศึกทางด้านปีกซ้ายโอเคแล้วครับนะครับบ้านของคุณเรา ก็ปลอดภัยแล้วก็ถอยโคนมาครับเดี๋ยวเราจะเอาเรือไปประกบนะครับไป กดหน้าขุนของสีดำนะครับคู่ต่อสู้โยนโคนมาต่อเหรอ ยังไม่กดครับยกม้าไปก่อนครับจับโคนครับเปิดโล่งๆกันไปเลยนะครับ คู่ต่อสู้ ขึ้นมาแล้วก็ถอยกลับ มาครับถึงคิวของเรือครับเรือทางด้านปีกขวามารุกเป็นหนึ่งดอกแล้วบอกเขาเป็นเพื่อนกันนะครับคู่ต่อสู้หลบไปอยู่หลังเบี้ยนะครับ เอาเรือไปกดกินโคนเขาถอยมาไล่แล้วก็เสียท่าเดินกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าก็ เดินตัวอื่นครับหมุนม้าครับเราจะเอาม้านะครับ ยกขึ้นไปที่ตำแหน่งคอควายสี่นะครับจับกินโคนครับคู่ต่อสู้ปักโคนมาต่อแบบนี้นะครับ กินเขาเอาอะไรกินถ้าเอาเบี้ยกินเราก็หงายเอาม้ากินเราก็หงาย นะครับ ก็มีจังหวะได้หงายครับเราจะสามารถเอาเรือไปลุกได้นะครับขุนโดดเดียวนะครับขุนดำนะครับกินเข้าไปเลยนะครับ คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินครับ จังหวะนี้ได้จังหวะที่เดินครับหงายไปก่อนครับ ทำให้ม้าของสีดำมีปัญหานะครับกลับไปที่เดิมโดนลุกกินม้าฟรีนะครับ คู่ต่อสู้เลยตัดสินใจเอานำม้ามากินโคนครับดีกว่าเสียฟรีนะครับไก่ก้าวฟ้าก็ต้องถอยเม็ด จระลีถอยกลับมากินครับคู่ต่อสู้พยายามละลายตัวหมากเลยนะครับต่อเรือครับไก่ก้าวฟ้าก็ไม่ยอมครับนะครับเรือเรายังมี power อยู่ครับเป็นเรือแนวบุกนะครับ ฝ่ายการบุกเราก็ยกม้าขึ้นไปครับก็อาจจะมี เบี้ยไปไล่เรือไหมแล้วก็มาลุกคาด กินเรือนะครับ ก็มีหลายแต้มให้เล่นนะครับลูกเล่นเยอะครับช่วงนี้คู่ต่อสู้ ต่อ โคนเพื่อจะเปิดหน้าบ้านขุนเรานะครับกินเข้าไปครับ กินเข้าไปก่อนแล้วค่อยว่ากันครับ คู่ต่อสู้ก็ใช้ม้ากินขึ้นมานะครับ จังหวะนี้ก็มี กินเบี้ยฟรีหน้าขุนนะครับถ้าเราจะกินขุน กับ แทงไล่เรือเรือหนีแล้วลุกกินเรือนะครับ เอาไงดีครับนะครับแต่ไก่ก้าวฟ้านะครับตัดสินใจนะครับนำม้ากินเบี้ยฟรีไล่เรือดีกว่านะครับ ยังไม่อยากที่จะกินฟรี กินเรือนะครับก็อยู่ที่ความคิดเห็นนะครับ ของแต่ละท่านครับก็ไม่มีถูกนะครับ ไก่ก้าวฟ้าคิดว่าขุนอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนะครับก็ยังไม่อยากกินเรือครับแลกตัวหมากนะครับ ก็เลยเดินแบบนี้นะครับเอาเม็ดขึ้นไปก่อนครับนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมาประกบจะกินเม็ดก็จะโจมตีเรานะครับก็น่าจะเป็น ไม้ตายสุดท้ายครับจังหวะนี้เรายกม้าไปไล่เรือนะครับ ถ้าเรือหนีนะครับ กินเม็ดก็เราก็กินเรือครับแต่ถ้าเรือหนีเราจะกลับมารุกนะครับผูกเม็ดในตัวนะครับก็ยกม้าไปไล่เรือครับคู่ต่อสู้หนีเรือครับหนีเรือก็ยกม้ากลับมาครับมารุกอีกหนึ่งดอกแล้วบอกเขาเป็นเพื่อนกันครับ ขุนของสีดำเริ่มไม่ดีนะครับ โดดเดี่ยวเดียวดายเหลือเกินนะครับตำแหน่งนี้ไก่เก้าฟ้าก็ตามด้วยหงายเบี้ยนะครับ ขุนเป็นเป้านิ่งนะครับ เริ่มอันตรายนะครับเริ่มไม่ดีนะครับคู่ต่อสู้ยังไม่สนครับพยายามเปิดหน้าบ้านเราให้ได้นะครับไก่เก้าฟ้าก็ที่มาแบบนี้กินมากินกลับกินไปเลยนะครับ คู่ต่อสู้ก็คงไม่กล้าเอาเรือกินเรานะครับ แต่ผิดคาดครับคู่ต่อสู้เอาเรือกินเม็ดโอ้โหแม่เจ้ากล้วยทอดนะครับ เอาเบี้ยลุกไปก่อนนะครับ ถ้าเขาเรือกินเราก็เอาเบี้ยกินลุกแล้วก็กินเรือทีหลังนะครับ แต่จังหวะที่เดินก็เอาเบี้ยลุกไปก่อนครับเปิดหน้าขุนนะครับ ถ้าขุนหลบเราอาจจะโยกเรือออกไปทางด้านปีกขวานะครับถ้าหลบไปอยู่ใต้เบี้ยนะครับตาอับนะครับ ก็ค่อยว่ากันนะครับดูก่อนครับขุนหลบออกมาทางด้านปีกขวาแบบนี้นะครับ ถ้าเรายกเรือไปจับกินเบี้ย เขากินม้า กินลุกจน แต่ถ้าเขาเอาเรือมาลุก ก่อกวนเราล่ะ นะครับ ขึ้น เอาแบบชัวร์ๆดีกว่านะครับอย่าไปเล่นท่ายากครับทีแรกว่าจะเอาเรือ ไปจับกินเบี้ยแล้วลุกจนนะครับก็ตัดปัญหาก่อนนะครับ เรือตัวนี้นะครับคู่ต่อสู้ก็เลยลุกกินเรือเหมือนกันครับ ก็ไม่เป็นไรครับนะครับขุนติดม้านะครับ มากินเรือก็กินมากินกลับนะครับเราก็ใช้เรือกินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปโจมตีขุนเหมือนเดิมนะครับคู่ต่อสู้เลือกที่จะกินเบี้ยนะครับกินเบี้ยเราก็ ไม่ให้ออกครับเอาม้านะครับไปดักนะครับ ดักขุนไว้เหมือนเดิมนะครับอยู่แค่2ตานั้นนะครับคู่ต่อสู้พยายามระเบิดเบี้ยเราไม่สนนะครับตำแหน่งนี้เราก็ยกม้าไปกินเลยครับกินเบี้ยนะครับมีตำแหน่งเอาม้ามารุกนะครับที่ตำแหน่งคอควายนะครับคอควาย6นะครับแล้วก็เอาเรือลุกอีกทีหนึ่งจนนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมาลุกนะครับ ตำแหน่งนี้ไก่เก้าฟ้าก็ขึ้นขุนครับนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมาจับกินม้าไก่เก้าฟ้าก็เอาม้ามาลุกที่ตำแหน่งคอควาย6ลุก1ดอกแล้วบอกก็เป็นเพื่อนกันตำแหน่งนี้ก็ขยับเรือออกมา1ตาครับนะครับจะทำการลุกจนนะครับคู่ต่อสู้ก็น่าจะแก้ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่อับนะครับ มีเบี้ย2ตัวนู้นนะเดินสามารถเดินได้นะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันและกันและอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายนะครับแนะนำแต้มกันได้นะครับไก่ข้าวฟ้าก็ยินดีรับฟังเสมอตอบทุกคำถามสวัสดีครับ